วันนี้วันที่ 1 สิงหาคม ปี 64 ในบริเวณจุดนี้นะคะ จะเป็นบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ตัวที่เราวางฐานนะคะ ฐานรากเพื่อที่จะเทปูน แต่ตรงในจุดนี้ดินจะแฉะมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อ เนื่องจากฝนตกติดต่อกันมาหลายวัน ก็เลยให้น้องชายนะคะ เอารถไถนะคะ มาเกตดินนะคะ ขนดินในจุดที่เป็นเนินมาเททับ แล้วก็โกยหินนะคะ มาเทเพื่อที่จะให้พื้นตรงนี้ให้รถสามารถมาจอดได้นะคะ ก็คือให้รถเทปูนมาจอดที่จะเทปูนลงมาในส่วนที่เราเตรียมพื้นที่ไว้ให้รถปูนมาลงได้อะค่ะ ไม่งั้นก็จะเข้ามาไม่ได้ รถจะหนักนะคะ เพราะว่ารถปูนนี่จะมีน้ำหนักมากเลย ต้องทำเคลียร์พื้นที่ด้านหน้าที่รถจะจอดนะคะ เพื่อที่รถจะมาจอดได้